ฝนตก สำรวจสวนอาลีดาฟาร์มแม่กอน นี่อ้อยของเรา น้องจะทันพี่ ฟ้าที่ตัดไปแล้ว อันนี้ต้องเคลียร์ ต้องขูดหัวหญ้าอันนี้ออก พริก เจอหนอน ตัด หนอนเจาะลำต้น อืม พริกดกมาก มะเขือพวง นี่ แบบนี้ต้องขุดหัวอย่างเดียว ขุดหัวหญ้า ต้องขุดเบาๆท่ออยู่ในนา ในดิน นี่เจอหนอน โอ้ ฝนมาเน่า มะเขือพวงกำลังงาม ห้าเดือน อายุห้าเดือน ทิ้ง ทิ้งของเรา นี่ใช่ไหมที่เขาบอกว่ากำลัง แทงช่อดอก จริงหรือไม่ ต้องถามผู้รู้ ทิ้ง นี่ต้องเคลียร์ ขุด ขุดออกให้หมด นี่ปลูกซ่อมแซมทีหลัง พ่นชีวพันธุ์ ทิ้ง อินทรีย์ก็จะมีพรุนหน่อยๆ <laughs> ผู้รู้บอกว่า กำลัง แทงช่อดอก เราต้องตัดทิ้งใช่ไหมเนี่ย ขี้หนู ขี้หนูจริงๆ เม็ดเล็กมาก นี่ หนอนเจาะลำต้น ต้องให้ลามต้องเคลียร์ กล้วยปีหาย สูงมาก อันนี้เราไม่ต้องเสียดายนะ ตัด ยอด เพื่อจะให้ แตกกิ่งก้าน ผลหนักก็จะประมาณนี้ ไม่ต้องเสียดาย เราต้องตัดตรงนี้เพื่อจะลดความสูงและให้แตกกิ่งก้าน ทุก ไม่นอนเจาะก็ต้อง เคลียร์ ทิ้งเรา อาจปุ๋ยไส้เดือนเยอะๆ ต้นละหนึ่งกิโลทุกๆเดือน โดนหนอนเจาะใบ อันนี้เป็นน้ำว้าเตี้ย พิงเอา ถั่ว อย่าให้ได้มาขึ้นต้น มันจะบ้าใบไป <laughs> งามเวอร์ อ่า ดอกแล้ว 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 นี่แทงช่อดอกแล้วถั่วแปบ นางฟ้า กล้วยน้ำว้า นี่เราคุมแปลงไว้ก่อน เดี๋ยวว่าจะลง เราจะลงพริกขี้หนูหรือว่าลงอะไร เดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงอะไรเพิ่ม น้ำว้า โหมะละกอ สุก มะขะเนีย คราวที่แล้วเรามาตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ ทาปูนขาว พ่นกินหมาก เพื่อประสานแผล ไม่ให้เชื้อราเข้าต้น ต้นสูงมาก จะประมาณ ร้อย มากกว่า ร้อยแปดสิบ มัคคเนีย โดยรวมโดยรวม บัคคเนียจะสูงกว่าพิงค์ นี่พิงค์ โอ้ ฟักทอง นี่ก็พิงค์ โซนนี้จะเป็น กล้วย กล้วยน้ำว้าเตี้ย ผักเชียงดา ไผ่ ไผ่ลวกแนวกันชนที่ปลูกไว้ติดหมดแล้ว อันนี้เรามาเพิ่ม หอมทองสลับกับน้ำว้าเตี้ย ระหว่างร่องของอะโวคาโดหกเม็ด สามเม็ดตรงกลางเราก็ใส่ต้นกล้วยลงไป มะขะเนีย สมบูรณ์มาก สวยงามเขียวสดชื่น หญ้าก็เขียวสดชื่น กระพงกะเพรา ตัดแต่งก็สามารถเก็บใบไปขายได้ โหระพาเจอฝนเจอ เจอทุกอย่าง ลงแมลงกล้วย ไข่ การทำแปลงแบบนี้มันจะดี คือเวลาฝนตกมา มันจะชะลอน้ำ ชะลอน้ำ ชะลอน้ำ ที่เราจะไปโซนมะนาวกัน ไม่โตแล้ว ก่อนหน้านั้นมีมะเขือพวงตรงแนวนี้ สามสิบกว่าต้น เก็บไปหมดแล้ว ดูกล้วยน้ำว้าเวอร์ ร่วง มะขาม อันนี้เราเปลี่ยนระบบน้ำให้ใหม่เป็นขาปากน้ำหยด มะนาว มันหวานญี่ปุ่น ต้องมีเวลามาแต่ง กิ่ง แข่งเกอร์เล่นงาน มะขาม เปรี้ยวยักษ์เพชรบูรณ์ ต้นสมมากมะนาว สาลี่ ข้างๆ ดูว่าปีนี้จะดอกไหม เหมือนจะตุ้มตาดอก ดูหน้าหนาวอีกทีหนึ่ง กล้วยไข่ หอมทอง โอเค